กรุงเทพมหานครจะเป็นเมืองที่สะอาดสดใสได้ ผมมีนโยบายที่จะทำให้กรุงเทพสะอาด นำสายไฟลงดินในถนนสายหลักครับ ปลูกต้นไม้ใหญ่ทดแทน เพิ่มพื้นที่สวนสาธารณะให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมสัญญาณ Wi-Fi ที่ครอบคลุมเต็มพื้นที่ครับ ผมขออาสาคืนความสุข สร้างรอยยิ้ม ให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ อาชญากรรมเป็นปัญหาที่ผมสัมผัสและคลุกคลีมาตลอดชีวิตครับ เราจะลดปัญหาอาชญากรรมด้วยการบริหารจัดการเพื่อป้องกันในเชิงรุก ติดตั้งกล้อง CCTV ในตรอก ซอกซอย จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังอาชญากรรมและอัคคีภัย เพื่อเชื่อมโยงทุกระบบเข้าด้วยกัน ติดตั้งไฟส่องสว่างอย่างทั่วถึง เพื่อที่ทำให้เมืองหลวงของเราปลอดภัยตลอดเวลาครับ ผมขออาสาคืนความสุข สร้างรอยยิ้ม ให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ ปัญหาการจราจรเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ ผมมีนโยบายประสานกับขสมก.จัดระบบการเดินรถใหม่ จัดตั้งศูนย์ควบคุมไฟจราจร ติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อติดตามการสะสมของรถบนท้องถนนในทุกเส้นทางครับ ย่นระยะเวลาการเดินทาง คืนเวลาให้กับภาคธุรกิจและทุกชีวิตในครอบครัว ผมขออาสาคืนความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ ผมตระหนักดีถึงความรู้สึกของพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ลูกหลานต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดครับ ผมมีนโยบายขจัดยาเสพติดให้หมดไปจากชุมชน เปิดบ้านอุ่นใจเป็นศูนย์ประสานงาน เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในชุมชน เพิ่มลานกีฬา ลานกิจกรรม ผมขออาสาคืนความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ กรุงเทพมหานครควรมีส่วนช่วยในการดูแลปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนครับ ผมจึงมีนโยบายช่วยลดรายจ่ายในการเดินทาง สร้างคุณภาพชีวิตด้วยการลดภาระหนี้นอกระบบ เข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยใช้กองทุนชุมชนเมือง ปรับปรุงย่านการค้าให้เป็น SME Center เชื่อมต่อกับการค้าทั้งภูมิภาคอาเซียนและก้าวสู่ระดับโลก ผมขออาสาคืนความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครครับ